สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ 23 สิงหาคมนะครับกับแนวทางหวยฮานอยพบกันได้ทุกวันกับช่องแทนเธอเธอบันเทิงหวยเราไทยนะครับหรือว่าแทนซักซิสรวมหวย เมื่อวาน เกือบแตกใช่ไหมลากแตกอยู่ นะครับวันนี้นะครับเดิน 3 แถวเหมือนเดิมนะครับแถวแรกปกติครับ95ครับมากับ4026นะครับแถวที่ 2 พิเศษนะครับ24มากับ1567แถวที่3นะครับ VIP 68มากับ0379วันนี้ขอดึงเด่นไปที่ ขอดึง95เลยนะครับ95ครับมากับ4ครับ0 2 6เนาะเอาแถวแรกมาเลยนะครับเพราะมันชนกันที่แถวแรก9มา95ครับ94นะครับ90 92 96นะครับ5มา54ครับ50 52 56หลักร้อยนะครับเมื่อวานนี้ ปกติออกหลักร้อย6ใช่ไหม หลักร้อยนะครับ3ครับ395นะครับผม394 390 392 396 354ครับ350 352 356นะครับ เน้นนะครับผม95ครับ94 54นะครับ395นะครับผม394 354สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยวันอังคารที่23นะครับแอดมินแทนขออวยพรให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับเย็นนี้นะครับมาลุ้นกันนะขอให้3ตัวแตกครับ